หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครับกับ เจ แอล Audio พร้อมด้วยแดมกับ MU-X สวัสดีครับผมเฮีย Paisarn Technic วันนี้มาแนะนำชุดลำโพงครับสำหรับใส่รถ ISUZU MU-X ครับอยากได้นะครับชุดเครื่องเสียงดีๆครับแต่ไม่อยากได้ sub box เลยนะครับวันนี้ผมเลยจัดให้ดูนะครับกับชุดของ เจ แอล Audio ตัวนี้ครับซึ่ง เจ แอล Audio ตัวนี้ครับเป็นลำโพงขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับแยกชิ้น สอง ทางครับรุ่น ซี หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ ครับตัวนี้เป็นลำโพงขอบยางครับเนื้อนะครับเป็นเนื้อโพลีครับผสมกระดาษครับแล้วก็เป็นถักไปแบบรังผึ้งแม่เหล็กเป็นแบบเฟอร์ไลท์ครับเนื้อเสียงดีมากๆครับตัวนี้ครับมีความไวถึง เก้าสิบสองจุดห้า เดซิเบล ซึ่งสามารถครับใช้นะครับกับวิทยุเดิมติดรถขับได้ดีครับแต่ลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนเป็นจอ Android มาแล้วครับแล้วก็จอ Android ที่ราคาไม่แรงครับผมเลยแนะนำครับว่าให้ใส่เพิ่มขยายจอ Android อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ซึ่งตัวนี้จะเสริมครับทำให้กำลังเสียงขับ
ค่าของลำโพง
เจ แอล ชุดนี้ได้เต็มประสิทธิภาพ ครับเสริมเข้าไปนะครับคู่หลังครับใช้เป็นของครับ เจ แอล Audio รุ่น ซี หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ ครับติดที่ประตูคู่หลังนะครับนี่ตัวนี้ก็เป็นสไตล์เดียวกันครับคือเป็นซีรีส์เดียวกันครับลำโพงครับตัว tweeter เนี่ยเป็นลำโพงครับขอบเป็นผ้าไหมครับตัวตรงกลางเป็นไทเทเนียมครับซึ่งให้การยืดหยุ่นครับของเนื้อเสียงแหลมครับที่ใสละเอียดมากครับไม่กระด้างครับไม่กระด้างไม่แข็งเกินไปครับมีการยืดหยุ่นที่ดีมากออกแบบมาครับด้วยด้วยครับด้วยโรงงานครับของ เจ แอล ที่คุณภาพสูงแบบนี้นะครับแม่เหล็กก็เป็นแบบเฟอร์ไลท์แท้ครับประสิทธิภาพสูงมากๆครับมีความหนาแน่นของตัวตกเยอะนะครับคือเรียกว่าเต็มเต็ม steam ของเขาเลยนะครับกับชุดนี้นะครับ พร้อมด้วยนะครับ spacer สำหรับใส่คู่หลังอ่าคู่หลังแล้วก็คู่หน้าก็มี spacer ให้ครบนะครับทั้งคู่หลังและก็คู่หน้าก็แบบนี้นะครับโดยที่ไม่ต้องดัดแปลงรถไม่ต้องเจาะไม่ต้องดัดแปลงลูกค้าบอกไม่อยากทำอะไรเลยครับอยากให้เดิมเดิมๆอันนี้คือเดิมๆทั้งครบทั้งชุดนะครับและที่สำคัญครับ ก็ปลั๊กตรงรุ่นด้วยทุกทั้งสี่ตัวด้วยนะครับนี่อันนี้เยี่ยมมากๆครับกับชุดนี้ครับที่สำคัญครับลูกค้าบอกว่าอยากได้ครับเออไม่อยากใส่ sub box แต่อยากได้ mid bass ดีๆครับผมแนะนำให้ใส่เป็นแผ่น damp นะครับของ Ground Zero damp ที่ประตูทั้งสี่บานครับ damp แบบ damp ในครับ damp ใน damp นอกครับเพื่อให้ประสิทธิภาพของลำโพงออกมาสูงสุดนะครับตัวนี้ครับเรียกว่า mid bass ครับเหมือนมี sub box แปดนิ้วซ่อนอยู่ในรถของเราเลยโอ้โหกับ เจ แอล ชุดนี้ทำมาแล้วนะจริงๆอันนี้มันได้จริงๆครับชุดนี้ทั้งชุดนะครับกับ เจ แอล Audio ครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครับกับ เจ แอล Audio พร้อมด้วย damp ติด power ขยายให้เสร็จทุกอย่างครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท กับ MU-X ที่อยากได้ลำโพงเสียงดีเสียงใสครับแล้วก็ที่สำคัญครับไม่อยากใส่ sub box แต่อยากได้เสียงเหมือน sub box จัดให้ครับกับชุดนี้นะครับสนใจร้านไพศาลหนองแคสระบุรีจัดให้นะครับขอบคุณครับ